ครับตอนนี้เรา มาอยู่ตรง พื้นที่นี้เป็นเป็นไร่อ้อยแต่อยู่ในพื้นที่เดียวกันกับไร่มันเมื่อสักครู่นี้อยู่ในย่านเดียวกันติดติดกัน
ใช่ครับ ใช่ครับ ใกล้ๆกันเลย
เราเดินมาแป๊บเดียวถึงเลย ก็ คราวที่แล้วถ้าใครได้ติดตามคลิป ผมพูดกับวุฒิเนาะ
กับพ่อ
กับพ่ออ๋อพูดกับพ่อวุฒิลุงขวัญเชษฐ์
ครั้งที่แล้ว ใช่ครับ
น่าจะความสูงน่าจะอยู่ประมาณนี้ไหม นะ
น่าจะประมาณนี้ไล่เลี่ยกันครับ
ประมาณนี้อ่า ตอนตอนนี้ก็มีการเติบโตขึ้นมาคราวที่แล้วเรามาพูดก็น่าจะพูดตรงจุดนี้แหละ
ไล่เลี่ยกัน อืม
อ่าจำตำแหน่งได้จุดนี้ ก็แสดงว่าการพัฒนาการของเขา ก็ถือว่าเป็นไปได้ดีนะครับ
ครับ
ก็อย่างว่าละครับจากประสบการณ์ที่พุทธเคยทำไร่อ้อยมาโดยไม่ใช้ อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่งแน่นอนต้นทุนต้องสูงกว่าอยู่แล้ว
สูงครับ
ต้องสูงกว่าตอนนี้เรื่องของความเปลี่ยนแปลงในการพัฒนาการของต้นพืชอ่ะพูดถึงอ้อย พัฒนาการดีไหมใช้ อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง
ดีครับ มัน เหมือนมันจะยืดไวกว่า
ยืดไปกว่า
ครับ มันจะยืดอยู่ครับยืดสูงไว อันนี้ขนาดเป็นอ้อย อ้อยตอ
อ้อยตอด้วย
อ้อยตอด้วย
อ่าถ้าเป็นอ้อยปลูกใหม่จะเห็นยิ่งกว่านี้
สูง ใช่ครับ อันนี้เป็นอ้อยตอ มันก็สูงเอาเอากับอ้อยที่เขาปลูกใหม่เลยอย่างเงี้ย
อ่า
ถือว่าก็ยังโอเคอยู่ ต้อง
ถ้าถ้าเกิดวุฒิไม่ได้ใช้ อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่งนี่โอกาสที่จะเจอลักษณะนี้นี่ค่อนข้างยากถูกไหม
ยากครับ
ยากเพราะถ้าอ้อยตอต้องทำใจว่าเขาจะไม่ได้แบบนี้
จะ ใช่ครับอ้อย
จากที่ผ่านๆมารุ่นพ่อลุงขวัญเทศทำมาก็ต้องยอมรับสภาพไปนี่คืออ้อยตอต้องเป็นอย่างนี้
ใช่ครับ
แต่พอมาพบเจอกับ อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง
มัน สูงมันยืดเลย ยืดเหมือนใครเห็นก็คิดว่าเป็นอ้อยพอยออะไรเงี้ย เพราะมันสูงมันต่างมันต่างกว่าอ้อยตอครับ
อืม
อ้อยตอปกติมันก็จะไม่สูงมากไงครับ
ครับ
อันนี้เรา เราเป็นอ้อยตอ มันก็ไล่เลี่ยกับอ้อยพอยอเขามันก็แปลงติดติดกันมันก็เปรียบเทียบกันได้ไง
อืมนี่เพื่อนเพื่อนเพื่อนที่อยู่เป็นสวนใกล้เคียงกันเขารู้ใช่ไหมของของวุฒิเป็นอ้อยตอ
รู้ครับ รู้
อ๋อแล้วถ้าเกิดเขาได้มาเห็นนี่หรือว่าไม่รู้เขามาเห็นหรือยังก็ไม่รู้นะว่าถ้าเขามาเห็นนี่เขาจะน่าจะมีข้อคำถามกับวุฒิว่าเอ้าทำไมอ้อยตอถึงใกล้เคียงกับของเขาเนี่ย
ครับ ใช่ครับ
อืม
เราก็สังเกตเลย เอ้า อ้อยตอเราก็ยังใกล้เคียงกับ
ครับ
อ้อยพอยอของเขาอย่างเงี้ย
อืม แถวแถวย่านนี้นี่พี่น้องเกษตรหรือพี่น้องทำไร่แถวเนี้ย
แล้วก็
เขาเขารู้จาก อาร์ ดี สองห้าหมื่นเอ้ยสองสองห้าหนึ่งเหมือนอย่างที่วุฒิรู้ไหม
ก็บางคนเขาก็สนใจมั่งอะไรเงี้ย
อืม
แต่แต่ไม่รู้นะเขาว่าเขาจะหันมาใช้หรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ
อืม เขาก็ต้องรอดูเอ่อวุฒิได้ได้ผลผลิตไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
ครับ
จนกว่าเขาคิดว่า คิดว่าเราเนี่ย เขาเขาคิดว่าวุฒิใช้สารตัวอื่นอีกละมั้ง
ใช่ครับ
เขาไม่คิดว่าใช้ อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่งเพียงอย่างเดียวหรือเปล่า เพราะว่าเมื่อก่อนในวุฒิก็ใช้สารเหมือนอย่างที่เขาใช้กันหลายๆตัว ครับแต่พอมาพบเจอกับ อาร์ ดี สองห้าหนึ่งเริ่มลดลงไป เริ่มลดในสิ่งอย่างปุ๋ยเคมีก็ลดลงไป
ครับ
สารฮอร์โมนต่างๆก็ลดลงไป และถ้าเกิดเราใช้ อาร์ ดี สองห้าหนึ่งต่อเนื่องไปนานๆหลายๆปีเนี่ย แทบไม่ต้องใช้ปุ๋ยอะไรอีกเลยเพราะว่า อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง
อืม
เนี่ยจะไปทำให้ดินเนี่ยมีคุณภาพขึ้นมาแร่ธาตุในดินเนี่ย จะสมบูรณ์ขึ้นมาอีกเพราะว่าจุลินทรีย์จาก อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง ที่ลงไปเนี่ยจะไปช่วยแตกตัวแร่ธาตุ แล้วก็ สภาพโดยรวมของอ้อยเนี่ย ข้างในอ่ะ มันมันใกล้เคียงกับตรงนี้ไหมครับ
ใกล้เคียงครับเสมอกันเสมอ
เสมออีกแล้วเหมือนเหมือนมันคือมีการ
ครับ ครับเสมอเสมอกันเลย
เติบโตแบบสม่ำเสมอ
ใช่ครับ
อืม
มันจะเขียวแล้วก็เขียวสม่ำเสมอกัน เติบโตสม่ำเสมออย่างเงี้ย ตรงตรงที่ลุ่มหน่อยมันก็จะสูงหน่อยตรงที่ ที่โดนแรงเยอะๆเงี้ยมันก็เสมอกันเลยสม่ำเสมอสูงเหมือนเหมือนกันครับ
อืม ก็ต้องย้ำอีกทีว่าของวุฒิเจอภัยแล้งมานะ
ครับ
เจอภัยแล้งถ้าไม่แล้งถ้าไม่แล้งนี่ยิ่งจะสูงเร็วกว่านี้
ทุกแปลง ใช่ครับปีปีที่แล้วนี่สิบห้าไร่นี่ได้ไป สองร้อยหกสิบหกสิบหน่อยๆ ก็เฉลี่ยประมาณร้อย ไร่ละสิบห้าสิบหกตันเงี้ย
ไล่ละนะ
ใช่ครับเป็นคือ
คือตอนนั้นยังไม่ได้ใช้มันยังไม่ได้ใช้ อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง
ยังครับ คือตอนนั้นเป็นอ้อยพยอด้วยแต่ปีนี้มันจะมันก็ต้องลดลงมาแต่มันจะเหลือเท่าไหร่แค่นั้นนะครับมันจะได้น้ำหนักเท่าไหร่
โอเค อืม
ก็ถ้ามันได้ ร้อยร้อยเกือบสองร้อยตันก็ถือว่าสุดยอดนะ
แล้วกรณีถ้าเป็นอ้อยตอที่เมื่อก่อนวุฒิเคยทำ อ้อยตอเนี่ยได้เท่าไหร่อ้อยตอแรกเนี่ย
อ้อยตอนแรกนี่แปลงนั้นมันตอนนั้นมันเป็นแปลงใหญ่มันก็ได้เยอะอยู่แล้วลงมามันจะเหลือครึ่งนึงเลย จากน้ำหนักที่เราได้ จากแบบสองร้อยตันมันก็จะเหลืออยู่ประมาณร้อย
เหลือร้อย อ๋อ
มันจะหายไปครึ่งนึง
แล้วจะเอาเกณฑ์นั้นเป็นตัววัด
ครับ
ว่าอ้อยปลูกใหม่คราวที่แล้วได้เท่าไหร่ละร้อย
ร้อยร้อยสองร้อยสองร้อยหกสิบ
สองร้อยหกสิบอ่า เราดูว่าชุดนี้น้ำหนักโดยรวมจะเท่าไหร่ และจะได้ไปเทียบกับอ้อยต่อที่ไม่เคยใช้ อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง
ครับ
จะได้รู้กันว่าเปอร์เซ็นต์ในการเพิ่มขึ้นมาเท่าไหร่
ครับ
นะครับ ก็อย่างเคยนะครับก็ อยากให้ให้วุฒิได้ลองแชร์ประสบการณ์จากที่ได้เห็นการใช้ อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง กับหลายๆพืชนะครับว่าวุฒิมีมีเขาเรียกว่า อะไรที่เจอกับตัวเองที่เป็นสิ่งที่ประทับใจกับ อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง
คือ พืชพืชเราสวยขึ้น พืชพืชเราสวยขึ้นเงี้ยแล้วก็เราลดต้นทุน
อืม
เดี๋ยวเราก็รอลุ้นผลผลิตกันอีกที เพราะเพราะเราเพิ่งใช้เนี่ย
แต่แต่ในใจลึกๆอ่ะคิดว่า
มี
มันมันมันได้แน่ๆอยู่แล้วเพราะดูจากจากภาพรวมแต่เพียงแค่ยังไม่รู้จำนวนว่าได้เท่าไหร่
ได้ได้ครับ ใช่ครับ
แต่คือไม่น้อยกว่าที่เคยเป็นอยู่แล้วถูกไหม
ต้อง ครับ
อืมเพราะว่าจากประสบการณ์ที่วุฒิทำมาเนี่ยคือคนเราเวลามันมีประสบการณ์อะไรเนี่ยมันจะมีการประเมินสถานการณ์ได้ถูกไหมครับอืม
ครับ
เพราะดูจากสีหน้าแววตาของวุฒิแล้วคิดว่า ไม่แย่กว่าเดิมแน่
ไม่ครับไม่แย่
หมายถึงผลผลิต
ครับ
แต่ที่แน่ๆเลยที่วุฒิได้อันดับแรกคือในเรื่องของการลดต้นทุนอย่างที่วุฒิบอกถูกไหมครับ
ครับ
คือ แทนที่เราจะจ่ายพันเราจ่ายแค่หลักร้อยก่อน
ครับ
อ่า นี่แหละแล้วก็ผลผลิตก็ไม่ได้ด้อยไปกว่าที่ควรจะเป็นในการกรณีจ่ายแบบเดิมเลย
ครับ
ครับ สำหรับการติดตามงานครับ อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่งนะครับโดยการใช้งานจริงบนพื้นที่จริงนะครับที่อุตรดิตถ์นี้โดยเจ้าของสวนนะครับเป็นคนมาแชร์ประสบการณ์มาได้มาพูดคุยกับเราอย่างจริงๆจังๆนะครับบอกสถานที่นะครับว่าที่นี่คือจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับตำบลน้ำอ่างนี่อำเภอตรอนนะ
ครับ
ก็คือ ใครที่อยู่ย่านๆนี้แล้วได้ดู YouTube ทางช่องธนกร Sukkasem Channel หรือ Facebook แล้วเนี่ย เกิดอยากเข้ามาดูสวนจริงๆเข้ามาได้หรือถ้าเกิดต้องการที่อยากจะติดต่อโดยตรงนะครับพูดคุยกับทางท่านธนกร Sukkasem นะครับ ศูนย์ แปด หก สาม สอง แปด ศูนย์ เก้า หนึ่ง สี่ ศูนย์ แปด หก สาม สอง แปด ศูนย์ เก้า หนึ่ง สี่ สำหรับการติดต่อพูดคุยไม่ว่าจะคุยในเรื่องของผลิตภัณฑ์ อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง ว่าคุณภาพเนี่ยใช้กับทุกพืชแบบไหนยังไงปริมาณการใช้ยังไงระยะเห็นผลเป็นแบบไหนหรือแม้กระทั่งวิธีการทำสวนทำยังไงนะครับให้มีสวนคุณภาพอย่างยั่งยืนยิ่งคนท่านไหนอย่างวุฒิเนี่ยมีประสบการณ์การทำสวนอยู่แล้วเนี่ยยิ่งไม่ยากครับแค่เอา อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง ไปใช้แบบง่ายๆแล้วได้ผล ครับวันนี้เราสองคนก็จะลาท่านผู้ชมไปก่อน โอกาสหน้าเราจะมาติดตามการเก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับของวุฒินะครับ
ครับ
โอเคครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดี มันยืดกว่าเมื่อก่อนนะ
ดีกว่าอืม ก็ไม่มีใครจะการันตีได้เท่ากับวุฒิเพราะว่าวุฒิ